สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2565 คือเก่าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่า 17 มกราคม 65 ว่าซั่น ลุงแป้นเพิ่นบอกว่าให้ฟรีเด้อว่าซั่นจ้า ลุงแป้นเพิ่นว่าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาสามตัวมี 527 สองตัว 72 81 93 และ 13 สามตัวท้ายพี่น้อง สามตัวท้ายก็มี 591 185 ว่าซั่น จากแนวทางของลุงแป้นจ้า ต่อไปเลยจ้า ชี้เป้าบนว่าซั่น สองตัวมาตัวหนึ่งว่าซั่น งวดที่แล้ว 2 กับ 6 มาตัวใดตัวหนึ่งเด้อว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า งวดนี้ให้มาแล้วจ้าพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่า 4 กับ 8 มาตัวใดตัวหนึ่งข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามผลงานของชี้เป้าบนแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า ต่อไปเลยจ้า นางฟ้าน้อยใจเกินร้อยว่าซั่น แล่นข้างเทิง 9 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้า วิ่งรูด 9 ล่างว่าซั่นจ้า สองตัว 92 95 93 เน้นๆ หนักๆ 97 และ 98 จากแนวทางนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มาเบิ่งจ้า วิ่งรูดเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้อง 4 กับ 5 ว่าซั่นเนาะจ้า สองตัว 51 41 42 สามตัวเน้นๆ หนักๆ 341 342 351 654 ว่าซั่น สองตัวเนาะจ้าพี่น้อง เน้นๆ เพิ่นคัดมาให้ 54 43 354 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง จวดจาดได้เลยเนาะจ้า ถ้าเป็นเบิ้ลก็ 44 กับ 55 ว่าซั่น จากแนวทางชุดสองตัวและสามตัวบน นางฟ้าน้อยใจเกินร้อยจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าเนาะจ้า แต่ว่าเห็นเพิ่นลงมาเนาะจ้าพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าของจริงหรือของแท้ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เขียนมาแบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง ยายไพศรีเห็นเขาเจ้า ว่าดังแฮง ยายไพศรีก็เลยเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้าพี่น้องเนาะ กะคันบ่แม่นของจริงก็บอกยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง งวดที่แล้ว 968 068 พี่น้อง ออกสามตัว งวดนี้จ้า ให้มาจ้าพี่น้อง 983 984 ชุดสามตัวเน้นๆ พิจารณาเป็นแนวทาง คันของจริงหรือของปลอมก็บอกยายไพศรีนำเด้อจ้า ผู้ใดมีแนวทางของเพิ่นก็บอกยายไพศรีนำเด้อเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของแอดปรีชาว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าข้างเทิงวิ่งรูด 2 ว่าซั่นจ้า สามตัวเทิงชุดเดียว 921 สองตัวเทิง 92 91 และ 21 ล่าง 5 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เน้นๆ 75 85 และ 52 จากแนวทางบนล่างของอาจารย์ปรีชาเนาะจ้าพี่น้อง หรือว่าแอดปรีชา ผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่น แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า ผู้แล้วเว้าไทยพร้อมแคปหน้าจอเพิ่นเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้หนุ่มโคราชว่าซั่น เด่นล่าง 0 กับ 9 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เบิ่งเด่นล่างแล้วมาเบิ่งสามตัวเทิงเพิ่นเนาะจ้าพี่น้อง สามตัวเทิงสูตรใหม่ว่าซั่น 762 713 จากแนวทางหนุ่มโคราช หลักร้อย 7 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางใดกะเพิ่นจับมาให้อย่างดี หรือว่าผู้ใดมีเลขเจ้าของดีกะจวดจาดใส่กับ 7 หลักร้อยได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เพิ่นบอกว่าแอดอยากเบิ่งหวยชุมแพ เอามาให้เบิ่งแหน่ ยายไพศรีจัดให้ อย่าว่าลงดูเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่น FC ขอมา ยายไพศรีกะจัดให้เนาะจ้า งวดนี้เด่นทางเทิง 3 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ เด่นบน 3 งวดที่แล้ว เพิ่นให้มา 63 86 เนาะจ้าพี่น้อง เข้าคู่โต๊ดบนเนาะจ้าเนาะ 86 ออกคู่โต๊ดบน 86 แล้วออกตัวกลับสองตัว 68 เนาะจ้า งวดนี้เพิ่นให้มาแบบนี้เนาะจ้า สองตัวเทิง สองตัวเทิงมี 37 47 แล้วก็เน้นๆ สามตัว 371 31 37 และ 71 จากแนวทางเพิ่นพี่น้อง ผู้ใดติดตามผลงานเพิ่นแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ หวยชุมแพ ถ้าตัวเน้นๆ อีกตัวหนึ่งก็คือเน้นตัวเดียวแข็งๆ 71 17 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ยายไพศรีบ่ได้เอาเข้ามาให้เบิ่งเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้นักรบอิสระ เพิ่นบอกว่าข้างเทิงอย่ากลับเด้อว่าซั่น นักรบอิสระว่าข้างเทิง 99 จ้าพี่น้อง เพิ่นว่าอย่ากลับเด้อว่าซั่น ข้างล่างกลับได้ 69 96 ว่าซั่น จากแนวทางสองตัวบนล่างนักรบอิสระ ข้างเทิง 99 พี่น้อง เพิ่นว่าบ่ให้กลับ ข้างล่าง 69 96 กลับได้ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของแอดไพมหาหิงว่าซั่นจ้าพี่น้อง ชุดเต็ม 12 ชุดว่าซั่นจ้า สามตัวตรงๆ เนาะจ้า 321 521 341 541 342 542 371 571 372 572 322 522 2ตัวถึง 21 22 41 42 71 และ 72ยายไพศรีคือเป็นตะเมื่อยแท้จ้าพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางสูตรเด่นบน 3 สูตร เอามาจับมัดร่วมกันว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง เด่นบนสูตร1กะ1สูตร2ได้4สูตร3ได้6จับมัดร่วมกันแล้วได้14 16 46 3ตัวแขนๆ146ว่าซั่นจากแนวทางของ @JP ข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางได้3ตัวบน 146 2ตัวบน 14 16 และ 46 จากแนวทาง @JP เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดหนุ่มสารคามว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแอดหนุ่มสารคาม 17 มกรา65ว่าซั่น3ตัวบน 094 493 495 3ตัว2ตัวเทิงกะ 93 94 และ 95 ข้างล่างแลน8เนาะจ้าพี่น้อง 2ตัว 83 84 และ 85 จากแนวทางแอดหนุ่มสารคามว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าแอดสตางค์ว่าซั่นเด่นล่างเนาะจ้าแอดสตางค์บอกว่าเด่นล่าง 0924 มาตัวใดตัวหนึ่งล่างว่าซั่นผู้ใดติดตามผลงานแอดสตางค์แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยจ้า ต่อไปจ้า อันนี้เฮามาปิดท้ายด้วยแอดเรนโบว์สรุปโค้งสุดท้ายของแอดเรนโบว์เนาะจ้าพี่น้อง แอดเรนโบว์เพิ่นบอกว่า 3 ตัวบนตรงโตดว่าซั่นจ้าเต็งโตดเนาะ เน้นๆ471 481 ชุดรอง 071 081 171 181 ชุดกัน 472 482 072 082 172 182 ข้างล่างว่าซั่นจ้าคู่โตดบนล่าง 2 ตัวมาได้ทั้งบนและล่างเนาะจ้าเน้นๆว่าซั่น71 81 ล่อง 72 82 ข้างล่าง 2 ชุดค่ะพี่น้อง 93 และ 94 จากแนวทางแอดเรนโบว์จ้า ท้ายคลิปนี้ยายใบสีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้าว่าจะใดที่ยายใบสีเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าเนาะยายใบสีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายใบสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า